สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ ผู้ที่มีหัวใจใฝ่คุณธรรม ทั้งหลาย กับผมเชิดชัยกลางสาธรบันทึกภาพและเสียงเอาไว้ในวันศุกร์ ที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด ปี หนึ่งสี่ สิบสี่ทับสิบเอ็ดทับสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นนะครับอีกวันหนึ่งนะฮะที่ จะได้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ามา ในชีวิต แต่ก็ไม่ได้
ขอโทษครับ
คาดหวัง อะไรสูงมากนะฮะว่าไงลูก
นี่
ก็ยังมีชีวิตอยู่กับลูกน้อยเนี่ยราชสีห์กับหนู พ่อเล่าให้ฟัง พ่อเล่าให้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 ฟังด้วยมาก็ให้ใหม่เล่านะครับ
นั่น นั่น
ให้กับ เนี่ย น้องเซนเอานิทานอีสปนะครับ มา ให้คุณพ่ออ่านให้ฟังนะครับ ราชสีห์กับ
กับหนู
หน
ู
กาลครั้งหนึ่งราชสีห์ตัวหนึ่ง นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้อย่างมีความสุข ในเวลานั่นเอง หนูตัวหนึ่ง เดินผ่านมา และโดย ไม่ทันสังเกตหนูตัวนั้น เดินไต่ข้ามตัวราชสีห์ไปโดยไม่รู้ตัว ทำให้ราชสีห์ตกใจตื่น และจับหนูพร้อมจะกินด้วยความโกรธ หนูจึงร้องวิงวอนขึ้นว่าท่านโปรดไว้ชีวิตข้าพเจ้าสักครั้ง แล้วข้าพเจ้าจะทดแทนบุญคุณของท่าน ราชสีห์ได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะเยาะพร้อมกับพูดว่า <laughs> เออ ตัวเจ้าเล็กเพียงเท่านี้
นู่นไงราชสีห์อ่ะ
ครับ
นู่นไงราชสีห์
เจ้าจะทดแทนบุญคุณเราได้อย่างไร พูดจบ ก็ปล่อยเจ้าหนูไป ต่อมาไม่นานในวันหนึ่ง ราชสีห์ตัวนั้น ไปติดบ่วงนายพราน ได้แต่ร้องครวญครางก้องไปทั้งป่า หนูได้ยินเสียงราชสีห์ร้องก็จำได้ รีบวิ่งมาช่วยราชสีห์ โดยกัดแทะเชือกบ่วงของนายพราน จนราชสีห์หลุดออกมาได้ หนูจึงกล่าวแก่ราชสีห์ว่า ครั้งก่อนท่านสบประมาทว่าข้าพเจ้าตัวเล็กเท่านี้ จะทดแทนบุญคุณท่านได้อย่างไร บัดนี้ท่านก็ได้เห็นแก่ตาแล้วว่า ข้าพเจ้าสามารถทดแทนบุญคุณท่านซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ เป็นเจ้าป่ามีกำลังมากได้ตามที่ข้าพเจ้าเคยสัญญาไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงจะเป็นผู้น้อยก็อย่า ได้ดูถูก หากกรุณาต่อเขาเขาอาจจะทดแทนบุญคุณของเราก็ได้ แล้วท่านล่ะ ได้คติอะไรจากเรื่องนี้ บางที สัตว์ที่คิดว่าตัวเล็กๆก็อาจจะช่วยสัตว์ตัวใหญ่ๆได้เหมือนกัน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกชายมากนะครับ ที่ลูกชายได้นำนิทานดีๆ มาให้คุณพ่อ ได้อ่าน ให้ลูกชายได้ฟัง นะครับ นะครับ โอ้ มันกล้องคนละตัวนี่นะ นะครับ กล้องคนละตัวครับคุณผู้ชมครับ เจ้าชายมานี่สิ มาขอบคุณคุณผู้ชมหน่อยสิครับ